สวัสดีค่ะวันธนาเพชรแดง มา สยามสิงห์บุรีนิวได้มาถ่ายทอด ภาพสวยๆเก็บภาพสวยๆงานประเพณีลอยกระทงค่ะให้เห็นแสงไฟแสงสีจ้าอันนี้เป็นทางเข้าจะมีแม่น้ำลำคลองค่ะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆก็จะเป็น แพที่ลอยกระทงค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอันนี้
บุญแก่กุศล มาในเนื้อนาบุญของวัดพระปราง
ประรำพิธีปิดทองทำบุญ ของวัดพระปรางค่ะ
ที่มาถึงแล้วนะครับตอนนี้การแสดงต่างๆยังไม่แสดงครับตอนนี้
มีผู้ใจบุญ ปิดทองมากมายค่ะเยอะเลยค่ะ
เพิ่งสองทุ่มยี่สิบนาทีนะครับ
จะประชาชนมากมายค่ะ
มาขอโชคขอลาภกันไปก่อน
แล้วก็การจัดการของเขา
มาปิดทองครับ ปิดทองเสร็จสับ
เป็นที่ศรัทธานับถือ
ขยับมาทางนี้เลยครับ
ผู้คนก็
มาทำบุญถวายสังฆทาน
ได้มา ทำบุญ ค่ะทางด้านนี้ก็เป็นร้านปลาโป่งค่ะ
ให้โชคบุญเหลือไปขอสู่สมบุญไถ
ค่ะมีประชาชน
ให้วัด ปิดทอง
ที่มาเที่ยวงานก็มาสนุกสนาน
ให้ ปัจจัยสมได้ตลอดกาลเนาะ
ก็มาเล่นปลาโป่งกันค่ะ
ไม่ใช่หมดตั้งใจกันเลยพี่น้อง
ก็อันนี้บริเวณในงานค่ะ
เนาะพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันทำบุญเนาะ
มีค้า มี อาหารค่ะ
จะได้บุญกุศลตาม
คนเที่ยวกันอย่างสนุกสนานวันนี้เป็นไงคะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ ค่ะสนุกมากไหม หมาใครคะลอยกระทงกับใครปีนี้
ลูกสาวค่ะ
พรุ่งนี้ดูข่าวนะออกข่าว สิงห์สยาม บุรีสิงห์สยาม <laughs> นิวสิงห์บุรีนิวค่ะที่ถามค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ใหญ่นะ60 บาท
สวัสดีค่ะ วันนี้วันธนาเพชรแดงทีมงานข่าวของสยามสิงห์บุรี
ถ้าอันรองมาก็ 50 บาทจ้ะ ถ้าเล็กลงไปก็ 40บาทเนาะพี่น้องจ๋า
ได้มาถ่ายทอด งานลอยกระทงประเพณี
นะจ้ะ
งานวัดพระปางค่ะวันนี้เป็นไงคะเที่ยวงานลอยกระทงสนุกไหมคะสนุกค่ะมาใครลูกชายเหรอ
เช่าบูชากันไปนะจ๊ะเนาะบูชากันไป เราอย่าไปบอกเลยว่าซื้อกระทงให้บอกบูชากระทง
จ้าลอยกระทงยัง ออกข่าวนะ
เดี๋ยวจะจอดต
ค่ะ
รงลงไปที่แพน้ำเดี๋ยวไปหาแม่พระคงคา
เก่งๆ ค่ะ เราก็ได้เจอเพื่อนแล้วก็ได้ทักทายคุยกันค่ะ
ไปขอขมาลาโทษกัน
แล้วก็อันนี้คือกระทงนะคะ
เนาะไปขอขมาลาโทษกัน
กระทงนะคะ
ไปบูชารอยพระพุทธบาทกันจ้ะด้วยกระทงอันนี้แหละจ้ะ
จ้ากระทง ที่เรา ไม่มีมาก็คือเราก็
เนาะจะ
มาที่นี้ได้เลยค่ะ
มัน
ค่ะ
จ้า
ยิ้มสวยๆออกข่าวค่ะยิ้มสวย
จ้ะ เลือกเอาเลย จ้ะจ้ะสวยจ้ะ
ค่ะอันนี้กระทงนั้นที่สำหรับบริการประชาชนค่ะ
เนาะ จ้ะ
ทำบุญตามกำลังศรัทธานะสำหรับปีนี้ค่ะ
เลือกเอาเลยจ้ะเนาะไปเลือกเอาเลยถ้าเลือกอันใหญ่เนี่ยเราจะใหญ่โตเนาะทำงานสิ่งหนึ่งสิ่งใดกิจการค้าการขายก็จะเติบโต
คนขายใจดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะขณะนี้วัฒนาเพชรแดงทีมงานข่าวของสยามสิงห์บุรีนิวได้มาถ่ายทำข่าวของสยาม สิงห์บุรีนิวค่ะ งานประเพณีลอยกระทงวัดพระปรางสถานที่อยู่ตำบลเชิงกัดอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีวัดพระปรางเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนและหลวงพ่อศรีหลวงพ่อทอง หลวงพ่อองค์ปัจจุบันหลวงพ่อวิริยะโสภิตผู้สนับสนุนการจัดงานค่ะ งานประเพณีลอยกระทงของทุกปีจะมีกลางเดือนขึ้น15ค่ำเดือน12ของทุกปี ปัจจุบันนี้ก็ปีพ.ศ. 63 ค่ะ ลอยกระทงเป็นการขอขมากับแม่น้ำคงคาสะเดาะเคราะห์กับแม่น้ำคงคาค่ะ กิจกรรมในงานมีแสงสีเสียงประดับไฟอย่างสวยงาม มีภาพยนตร์ลิเก สำหรับประชาชน ทุกคนทุกท่าน ถ้าไม่มีกระทงนะที่ทางวัด จะมีการขาย ให้กับ พี่น้องประชาชน ทำบุญตามศรัทธาค่ะ ลอยกระทงเสร็จแล้ว ก็ขอให้เดินทางกลับบ้าน โดยปลอดภัยให้มีความสุขค่ะ โชคดีร่ำรวยสนุกสนานค่ะในงานลอยกระทงสวัสดีค่ะ